สวัสดีครับชาว Online Station ทุกคนกลับมาพบกับผมชามุคุงอีกเช่นเคยทุกวันอังคาร กับรายการ Future Gamer Top of the Week รายการจัดอันดับสุดมันสำหรับคอเกมโดยเฉพาะ อีกไม่กี่วันก็ valentine กันแล้วครับ แต่ด้วยความที่ผมโสด เพราะฉะนั้นหัวข้อที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือ 5 รักแสนเศร้าจากวิดีโอเกมครับ มาดูกันเลยดีกว่าครับว่ามีเกมอะไรกันบ้าง อันดับที่ 5 Brothers A Tale of Two Sons เกมผจญภัยชื่อดังจากปี 2013 ที่มีชื่อคล้ายเครื่องปริ้นที่คว้ารางวัลมามากมายหลายสาขาหลายอัน ตัวเกมนั้นบอกเล่าเรื่องราวของสองพี่น้องที่คุณแม่มอดม้วยมรณาไปตั้งแต่น้อย แถมคุณพ่อก็จะใกล้คล้อยตามไปอีกคนเพราะล้มป่วย สองพี่น้องจึงต้องช่วยพ่อด้วยการออกผจญภัยไปยังโลกกว้างเพื่อตามหายามารักษาพ่อของตน จนทั้งคู่ต้องพบเจอกับเรื่องราวต่างๆ ทั้งอุปสรรค ขวากหนามเมื่อยามเหนื่อยล้า เอาเป็นว่าเกมนี้คือเกมที่สื่อความรักของครอบครัวออกมาได้ดีอย่างเจ็บช้ำน้ำตาไหล ให้แง่คิดในเรื่องของความผูกพัน รวมไปถึงเรื่องของการเอาชนะความกลัว สรุปแล้วเนื้อเรื่องเทพ เพลงเพราะ gameplay สุด ดราม่าน้ำตาไหลนองต้องเกมนี้เลยครับ Brothers A Tale of Two Sons อันดับที่ 4 Silent Hill 2 เมืองหมอกควันเขย่าขวัญภาคที่ 2 นี้ถือว่าเป็นเกมที่ขึ้นแท่นเกมอมตะไปแล้วก็ว่าได้ครับสำหรับภาคนี้เสียงตอบรับคงไม่ต้องพูดถึง มันอื้ออึงคะนึงมี ทุกอย่างเข้าทีควรมีไว้ประดับเครื่องคอนโซลในยุคนั้นโดยมิอาจปฏิเสธ และถึงแม้ว่าฉากหน้าของเกมนี้จะเป็นเกมสยองขวัญสั่นประสาทในเมืองสุดประหลาดน่ากลัว แต่ทว่าแก่นหลักของเรื่องราวในภาคนี้คือเรื่องราวความรักระหว่างเจมส์ที่มีต่อภรรยาผู้ล่วงลับทำให้เขาต้องบังคับตัวเองเข้าสู่เมืองหมอกมฤตยูเพื่อหวังที่จะได้ดูได้เห็นหน้าตาภรรยาตัวเป็นๆอีกครั้งหนึ่ง จากการเล่นเกมนี้ทำให้เราได้รู้ว่าครั้งหนึ่งเจมส์และแมรี่ภรรยานั้นเคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยาอย่างมีความสุข จนกระทั่งวันหนึ่งแมรี่กลับล้มป่วยลงทำให้ฝ่ายชายสุดปลงกับชีวิตและได้ตัดสินใจสังหารภรรยาสุดที่รักให้พ้นจากความทรมานในท้ายที่สุด จุดนี้ทำให้ความรู้สึกผิดบาปอาบชโลมไปทั้งจิตใจของเขา เราจึงได้เห็นการแปลสภาพของเมือง Silent Hill ให้กลายเป็นนรกสุดโหด ที่ตามหลอกหลอนพระเอกของเราในภาคนี้ แต่พลังแห่งความรักเองก็เป็นแรงผลักดันให้สั่นสู้กับศัตรูภายในเกม เพื่อหวังที่จะได้อิ่มเอมกับการพบภรรยาอีกครั้งในเมืองนรกแห่งนี้ อันดับที่ 3 Dead Space 2 ภาคแรก อันดับที่ 3 ของเราในวันนี้มาควบที 2 ภาคสำหรับเกมสยองขวัญสั่นประสาทบนยานอวกาศสุดตึงเครียด ที่เราจะต้องเบียดเสียดกับเหล่าเนโครมอฟสุดโหดที่โผล่มาตุ้งแช่ แต่แก่นเรื่องมันไม่ได้มีแค่นั้น ตัวเกมพูดถึงไอแซคคลาร์กวิศวกรหนุ่มดวงซวยที่ต้องเข้าไปช่วยเหลือชีวิตแฟนสาวนาวนิโคผู้ซึ่งติดอยู่บนสถานีอวกาศร้างที่ถูกทิ้งให้เคว้งคว้างบนอวกาศอันเงียบงัน หลังจากไล่ชำแหละและกระทืบเหล่าเนโครมอฟจำนวนมากก็พบว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดนั้นไลฟ์บอยเพราะวิญญาณแฟนสาวของเรานั้นล่องลอยออกจากร่างไปนานนมแล้วนั่นเอง หลังจากความ fail ในภาคแรกทำให้ความเศร้าเข้ากระแทกจิตใจของพระเอกเราทั้งเรื่องในภาค 2 นั่นทำให้เราจะได้เห็นภาพหลอนที่สั่นคลอนจิตใจอยู่ตลอดเวลา ความรู้สึกผิด ความเศร้า ความผิดหวัง ทุกอย่างมันประทังและฉีกกระชากจนกลายเป็นบาดแผลใหญ่ในจิตใจ แต่สุดท้ายมันก็กลายเป็นแรงผลักดันให้พระเอกของเราสู้ต่อไปจนสามารถช่วยโลกเอาไว้ในภาคที่ 3 นั่นเอง อันดับที่ 2 to the moon ถ้าหากใครคิดว่าเกมฟอร์มใหญ่มักจะมีประสิทธิภาพพอที่จะบีบน้ำตาคนเล่นได้นั้นขอบอกว่าคิดผิดครับ เพราะเกมอินดี้กระจิตริดนี้ทำได้ครับ To the Moon คือเกมฟอร์มเล็กใจโตที่ว่าด้วยเรื่องของโลกอนาคตอันสดใส เทคโนโลยีก้าวไกลจนถึงขีดสุด แต่ก็ได้มีบริษัทรับเปลี่ยนความทรงจำเข้ามามีบทบาทต่อชีวิตมนุษย์ในยุคนั้น โดยเฉพาะเหล่าผู้ที่ใกล้ตาย ก่อนจะถึงวันสุดท้ายก็อยากได้ความทรงจำดีๆ และจากไปอย่างสงบพร้อมกับความฝันอันน่าปรีดา ซึ่งผู้เล่นจะได้รู้จักกับจอห์นนี่กับคำขอสุดท้ายที่กลายเป็นเรื่องราวของชื่อเกมนี้ การเข้าไปในความทรงจำของจอห์นนี่ ผู้เล่นจะได้รู้จักกับภรรยาผู้ล่วงลับ พร้อมกับความสัมพันธ์อันน่าตราตรึงของทั้งสองคน รวมไปถึงการต่อสู้เพื่อใช้ชีวิตและลิขิตชะตากรรม พร้อมกับตอกย้ำเหตุผลว่าทำไมความฝันอันยิ่งใหญ่ของจอห์นนี่ต้องเป็นการเดินทางไปยังดวงจันทร์อันห่างไกล ผู้เล่นจะได้ซึมซับทั้งความสุขใจและความเศร้าหมอง และนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้เกมนี้ได้อันดับที่ 2 ของเราไป แนะนำให้ไปหามาเล่นกันจริงๆครับเกมนี้ อันดับที่ 1 that dragon cancer อันดับที่ 1 ของเราในวันนี้คือเกมใหม่ล่าสุดจากทั้ง 5 เกมที่เรากล่าวถึงครับ มันคือความตราตรึงที่มิอาจปฏิเสธ เมื่อวันที่ 12 มกราคมที่ผ่านมา เกมนี้ได้วางจำหน่ายและก็ทำให้เกมเมอร์หลายคนร้องไห้เมื่อได้เล่น ซึ่งสาเหตุนั้นก็ไม่ได้เป็นเพราะเกมมันห่วยจนรู้สึกเสียดายเงินแต่อย่างใด แต่แล้วไซมันคือเกมสุดยอดเยี่ยมที่เปี่ยมไปด้วยเรื่องราวของเด็กน้อยคนหนึ่ง ซึ่งมีชีวิตอยู่จริง และถูกอ้างอิงเรื่องราวมาสร้างเป็นเกม จริงๆ แล้วเกมนี้จะเรียกว่าเป็นสื่อวิดีโอก็คงไม่ผิดเท่าใดนัก มันว่าด้วยเรื่องราวของสองคู่รักสามีภรรยานามว่าไรอันและเอมี่กรีน ซึ่งทั้งคู่เป็นคนสร้างเกมนี้ขึ้นมาเพื่อบอกเล่าเรื่องราวของลูกชายนามว่าโจเอล ผู้ป่วยเป็นเนื้องอกในสมองด้วยอายุเพียงแค่ 12 เดือน ถึงแม้ว่าทั้งครอบครัวกรีนจะพยายามต่อสู้กับโรคร้ายให้กลายเป็นเพียงอดีต แต่สุดท้ายเด็กน้อยผู้โชคร้ายก็กลายเป็นร่างไร้วิญญาณเมื่ออายุได้เพียง 4 ขวบ ถ้าหากอยากรู้ว่าอารมณ์ ความรู้สึก ความนึกคิดของคนเป็นพ่อเป็นแม่ที่ต้องดูแลลูกน้อยทั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจว่าเวลาของบุตรชายบนโลกนี้เหลือน้อยลงทุกที ก็จงไปหยิบเกมนี้มาเล่นเสียในบัดดล ผู้เล่นจะได้ออกสำรวจฉากต่างๆ ภายในเกม รวมไปถึงได้เห็นการเลี้ยงดูเด็กน้อยได้ความรู้ของอาการป่วย รวมไปถึงการรับมือดูแล และสุดท้ายกับการจากไปอย่างสงบของเด็กชายผู้เข้มแข็ง ตัวเกมผสมผสานการเล่าเรื่องแบบแฟนตาซีพร้อมกับเสียงบันทึกจริงๆ ของคู่สามีภรรยาผู้สร้างเกม รวมไปถึงการ์ดให้กำลังใจ จดหมาย และสมุดเยี่ยมของจริงที่คนรู้จักรวมไปถึงคนแปลกหน้าที่ส่งมาให้กำลังใจครอบครัวกรีนนี้ เอาเป็นว่าเกมนี้คือเกมที่ได้รับคะแนนและคำวิจารณ์สูงมากจากหลายสำนัก คงไม่ต้องคิดทึกทักไปเองครับว่าเทพขนาดไหน ไปซื้อมาเล่นกันดูจะรู้เองครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ 5 ความรักแสนเศร้าจากวิดีโอเกม หวังว่า valentine ปีนี้จะมีเรื่องราวความรักดีๆ เกิดขึ้นกับทุกคน ขอให้ความรักอันแสนเศร้าอยู่เพียงแค่ในเกมก็พอแล้วนะครับ ความรักไม่ใช่เรื่องชู้สาวเพียงแค่อย่างเดียว รักคนใกล้ตัว รักพ่อแม่ และที่สำคัญรักตัวเองด้วยครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และอย่าลืมกดไลค์แฟนเพจ Future Gamer Magazine กันด้วย แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสุขสันต์วัน valentine ทุกคนครับ จากเว็บไซต์ที่รวบรวมทุกข่าวสารจนถึงนิตยสารเพื่อเกมเมอร์ตัวจริง และอีกหลากหลายสาระความบันเทิงบน YouTube เราสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่หัวใจ caster และมีบริการสินค้าเพื่อคอเกมตลอด 24 ชั่วโมง นี่คือเครือข่ายคนเล่นเกมที่ใหญ่ที่สุด เราคือ Online Station